อืมจะส่งแน่นอน
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็กินเมนูหยังพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ่าวพังลาวเพิ่นก็มากินนำกันพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเปียกเด้อพี่น้องเด้อ
อืมบ่าวฟังใจ
ขอโทษว่าผิดบ่าวพังซ้ายนะเพิ่นก็มากับคู่เพิ่น
มาเพาะ
เผ็ดพี่น้อง
มากินข้าวเปียกอยู่เฮือน
ป้า สบายดีพี่น้อง
แม่น้องนุ่ยพี่น้องเลยมื้อนี้
เป็นยัง
เผ็ดอะไร
น้ำ
อืมมันบ่มีน้ำ
มุงเบิดแหละ
เบิ่งเผ็ด
น้ำเบิดน้ำสุกเบิดอืม
กันบักเผ็ดบ่
บ่ได้ใส่หมักพริกเลยกัดหมักพริกดิบพี่น้องเอ้ย
เพิ่นกันบักเผ็ดพี่น้องเอ้ย
เผ็ดขนาด
ที่เด็ดคือบักเผ็ดพี่น้องเอ้ย
กะลาโฮก็บ่มากินเนาะ กะลาโฮ
แบ่งให้เลยดิ
เนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็บ่มากินค่ะ
แบ่งให้เรา
มันสิเข้มข้น
สาวนิกก็มาพี่น้องเอ้ย
สิใส่ลาย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
สาวนิก
อืมหวัดดี
มามาพี่น้อง
กินข้าวเปียกนำกันเด้อ
กินข้าวเปียกพี่น้องต้มข้าวเปียก
อันน่ะตาวงยังก่อน
ปลาลูกซีนพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บบ่ลี
มันเท่านี้ลงนะ
การหมักพริกเผ็ดก็เลยการหมักถั่วแทน เรื่องแต่หมาแดงมาหน่อยแล้วน่ะ
ลองดู
บ่าววีเอิ้นพี่น้องกินนำกันแหน่
สบายดีพี่น้องกินข้าวอย่าง
กินกินหมูเยอะ
กินข้าวเปียก
เออกินข้าวเปียกนำกันเด้อ
หมูพอมาเติมใส่เนาะ
กินข้าวเสนะ
เอาลงเหรอ
สบายดี
ไอ้ซ่า
สดโชว์พี่น้องหน่อยเด้อ
กูจะไปถูกมึง
เอาบ่วงทำ
แบบซุกี้ไปเลย
มีก้อนเลือดน้ำพี่น้องเลย
ถอดอภัย
คือบ่ถอดไฟ อย่ามันสอดมันยังอะเนาะ
โยนยังมาถั่ว
ไป ไปที่ไหน
แซ่บพี่น้อง
สวยมากเดี๋ยวหาประตูไปด้วย
พักไข่ทองพี่น้องเลย โอ้ซาลีน่ากับสิกัดมาผีพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินกันเด้อ
ผักขาวทองต้านโควิดพี่น้อง
มากินน้ำพอน้องนุ่ยพี่น้องเลย
ไม่ใช่หมอ
มื้อนี้โต๊ะปั่นป่วนบ่มาสอบพี่น้องเลยนอนโต๊ะปั่นป่วน
นอนรับ
เร็วผี
เพิ่นบ่ได้นอนบางแรงนี่นะ
พี่ตาเด็ก
แต่เพิ่นนอน
ลองมาผิดป่าวันนี้
เอาไพ่โทรศัพท์อ่านไปเยี่ยมกันด้วย หมาอ่อนมัน
ได้ดอกครับไปลูก
พูดอร่อยเว้ย
พอดีแล้วเจ๊หายหัว ปิดหมาอ่อนเด้อ
ลาย
โหจับ
เดี๋ยวรักเดี๋ยวลูกมันตึงงาวะ
บอกว่า เอาจากอันหาหกหมากับพ่อเด้อ
กระดูกตอนนั้นนี่จ้ะ
หอมลาบพี่น้อง
นะครับ
หอมลาบหอมเติม
เราจะบอกจะเห็นร้านน้ำสุกมันเรื่องมันกินมืออื่น
เต็มหมอผมแล้วค่ะ
แซ่บพี่น้องแซ่บคุยกับไปอีกนี่
เพชรกับเพชร
อืม ชาดีหน้าว่าเพชรกับเพชรป่ะค่ะ
สูตรบ้านเฮาพี่น้อง
นี่มันเผ็ดนะ
มักพริก มักพริกดิบคุยกับปีพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย
แต่หมาแดงเนาะ
มันอ่อนแล้วพริกเก๋เลย
คนปิดมาอ่อนๆมันได้คนปิด
พี่น้องต่างประเทศลองไปเห็ดเบิ่งเด้อ สูตรบ้านเฮาบ้าน
พี่น้องนี่ การบักเพชรเจ้ากะปีพี่น้องอะ
สูตรลาวเฮานี่มักพริกดิบคุยกับปีนำพี่น้องเอ้ย ต่างประเทศอ่ะ อาจสิบ่เห็นอาจสิบ่มีพี่น้อง พริกดิบคุยกับปี
บ้านก็เจ้ามีเพชรดิบอยู่บ่
มาบอก
เบอร์ส่งผิง
จะมาใหญ่
หวดเลยว่าให้เอาหมากอ่อน
เอาวีเซแนลเอามาเลยดิ
เรื่องมาอ่อนนะ
โอ้ยมันอ่อนมันก็ต้อง
ล่างและ
ไม่ต้องล่างดอก
ยัง
เออ
มาอ่อนมาขาว
เนื้อใส่กิ๊กด้วยค่ะ
ปลอดสารพิษ
เออบอกบอกให้อยู่กินอยู่เมื่ออะไรบอก
เนี่ยมันเออ
อ่ะอ่ะ
บอกว่า
ไปเลย
คือบอนให้เอ็นมาไปนำมากิน มันก็เลาะอยู่
บอกมันบอกว่าอยู่กินก่อนเด้อ
อืม
เอามาทำตอนชิ้นมาทำ
มันมามันว่าเฮาสิเมื่อกินอยู่เฮือนเฮามันว่า
ตอนชิ้นเนาะ
เนี่ยบ่ได้แบกให้น้องบ่ใช่
อืมบ่ทันแล้วซ้ำมันเมื่อก่อนเลย เป็นยังไง
พี่มันต้องเบิดออนค่ะ
มึงเว้นนี่กินขากันนะหัวโปยมึงเว้นนี่
มาทำอยู่
ให้คักกว่านี้
บาวี่บ่มายากฮะ
เออ
กินด่าได้มามัน
จุนพูนอยู่ ซอยเนื้อย่ำเฮ็ดมึงเว้นนี่บ้าเจ้า
มาเห็นบอลในคลิปเนาะ อีกอันหนึ่งกินแบบนี่คืออัน เอาแดงๆหัวหัวละเนี่ยหยำเสียงกุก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 นะ
มีหยัง อีสานภาษาบ่
บอกกับคนต่างประเทศ มันขึ้นขึ้นมาแห้งตลอดแล้ว กินอย่าคืออัน มีเห็ดเผาเห็ดเค็มนี่นะ
ลองเฮ็ด หาเอาเห็ดเสียงดังที่สุด
กรุบกรุบไปตาแซ่บเลย
โชว์พี่น้องดู มา
แบบแซ่บพี่น้องเลย
ไม่อยากโซ่
เบาเซแนล
ใช่พี่น้อง
แต่ชิโซ่ให้เบิ่ง
ทั้งแซ่บทั้งเพชร ทีนี้คือหมึกเพชรคุยกับพี่พี่น้องเลย
ระวังคือบุญธาตุห้างเดวี่
ก็บ่อยากดอก
ไอ้นี่แบบพี่กันนะ
กระเพาะซอดได้
ก็ยังบอกกล้ากินหลายเลย
เบิดสองหน่วยพี่น้อง
กระเพาะพอดี
ตากะปีมันเนาะ
เออมาดูเขาสิกินเบิร์ดคำเดียว
โอ้
ขนาดถ้าบ่มักกินเผ็ดก็ยังคุยกับปีเธอพี่น้องเอ้ย กับบ่คุยบ่แล้วพี่น้องมันแซ่บ
จะมาดูกับปุกกับเป๊
ไปมา
จะไปโจ้
จะ
มามามา
มาเด้อ
กินข้าวเปียก
ชง
บวิซ่าเพนสิกัดมักเพชรคุยกับปีพี่น้องหมากหนึ่งเดียวประเทศหมากเดียว
นี่โซ่ เม็ดเลย ต้องดู
ทำไม
ฮะ อีหยัง
เสียงอันน่ะเห่า
แม่จะเอาเลยมาส่ง
เสียงม้าเห่าพี่น้องเอ้ย
ขอโทษขออภัยน้ำลายพี่น้องเลย
น้องนุ่ยตื่นแล้ว
มัน อยู่บ้านนอกเขาก็ต้องมีหมาพี่น้องเอ้ยเลี้ยงเผาบ้านนะนะ
ว้าว
มันก็เห่าขโมย
อยู่บ้านนั่น คนอันนั้นก็มีร้ายแล้ว
ขอโทษขออภัยน้ำลายพี่น้องเลย
บ้านแกงไว้หัว มีเบิดกูบ้านนะตอนว่า เลี้ยงเผาเพื่อนเผาซ่าน
เพชรบ่บ่าวีกัดหมากกินนี่
บอกเพชรไปไหม
แซ่บ
หมากเดียวพี่น้องเลยเป็นกัดคำเดียวเลยหมากเพชรนะคุยกับพี่ พอหนุ่ยยังบ่กล้า ตัวเป็นปวนไห้เลย
คุณพันห้าหมกพริกเงี้ยวๆเลย มันบอกเพชรเท่าขีเลย บ่ใส่หมามาค้ำถึงบ่เงี้ยวนะ
เห็นไหม
มันแบบ
การปวดปวดคือการของถั่วเนี่ย
ฉีดมันเบิดนะฉีดมันนะ
ยังแล้วสิ
เศร้าหมากนั่ง
ลวกหน่อยหัวเฉย
เออ
มาไปดิ
มันเซ็ตบ่หอดเศร้า
ง่ายเข้ามาพี่บ่พี่
หอดแหละ จนจากหอดเศร้าขวดเต็มอยู่
นั่นตัวเป็นป่วย
จ้ะ อ้า
กินข้าวเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
หาย
ไม่เขากินหวานดิ
ตัวป่วน
มันมีแต่นอน มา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 อีลาก็กินกันเลยอีลาจ้ะ กินกันเลยอีลาจ้ะ
มันนุ่มในตู้ก็ไม่เยอะ
ป้าต้องบ่ายมันยันเที่ยงคืนรู้แต่พี่น้อง อ่ะบอก
เผาเลยเจ้า
แม่ตั้งไหนดูจักน้อยเอาเสร็จนะ
พิษไว้หน่อย
แล้วการมาผิดหลาย
วงได้การของเพชรครับ
แล้วก็บักถั่วแฮว
ถั่วร่ม
ตัวแฮว
มาเบิดเลยนะ
มันเป็นยังไงมันคือ
อ่ะ
ลากแล้ว
อ่ะ
สวยนะลูก
เบิด
อื้อหือ
รู้มาคนปะ
ตุบตุบแล้วกิน
มาเลยนะ
หาแม่ไหมลูก
โอ้ยลูก
คือบ่ปีโป้ให้มันถืออ่ะ เอาปีโป้ให้น้องไป
ไปไปไปนะ
สองอันในตู้เย็นน่ะไป
ไปหลายคนนะลูกไปคือหลายคนแท้
รบกวนมาแล้ว
<laughs> ตัวปั่นป่วนฮะก็ตื่นพี่น้องเลย
เอาไปโปะให้นะให้นะนะ
น้องนุ่ยฮะก็ตื่น เพิ่นนอนวางแรงนี่เพิ่นอยากนอน
นอนแห้งปอดขาจนม้อยลงรับประสาท
แม่ป้อนข้าวบัตต้าบัดอยากรับพี่น้องเลย เออเขานอน
ไป
มาไปเฮ้ย
เบชบไหล
ไปใส่เจ้า
อืม
เอาลูก
จับเอา เบอร์สอง
โอ้ยเราได้ลายเด้อกระหน่อยหน่อยนี่ได้ลายเด้อเบิ่งเบิ่งแม่แกให้กินลูก
พี่นั่งพี่น้องไหม
เดี๋ยวถิดลงได้มันถือหัวบาร์บี้ได้ลูก บาร์บี้ชาแนล
สะอึ โอ้ยนุ่ยเลย บักบักตำนุย
บักตำนุยบ่
เขาเอิ้นบักตะบักตำนุย
เอาเว้ยเอาปีคุยกับปีเนี้ย
เอาไปพอดีกัดไป
สาวนิกแซ่บป่ะสาวนิก
แซ่บ
กินแบบบ่มีเสียงสาวนิก
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เห็นคลิปต่อไป
บอกเพื่อนๆติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเลย
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ มาณตอนนี้เนาะพี่น้อง
ฝากซับตะไคร้เด้อพี่น้อง อันนี้ซ่องอัน พี่สาวเบาทางซ้ายเองเนาะ
นุ่ย ซองซื้อซ่องกัน
เอื้อยนะเอื้อยแท้ๆพี่น้อง
ซื้อซ่องกันนุ่ยสาวลาวพี่น้องเลย
ฝากซับตะไคร้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เช้านี่จุกแล้วกินไปเป็น
ฝากกดไลค์ซับตะไคร้น้ำ
มื้อนี้ก็แซ่บนี่พี่น้องเลยเลือแต่ถ้วย
อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว
พอกันคลิปต่อไปพี่น้อง
เบิ่งบ่าววิชาเลือแต่น่ะบ่เลือน้ำก็บ่เลือพี่น้องเลย
บา
ติดตามกันเด้อพี่น้องเลย